เคยมี Dream Board ป่ะ แล้วก็ลองทำ Dream Board มาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ผลนะ หรือคนที่เคยทำแล้วแล้วสำเร็จใน Dream Board มากี่เปอร์เซ็นต์อะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันว่าเออสำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เพราะอะไรถึงทำได้ผล แล้ววันนี้สำหรับคนที่ทำไม่ได้ผล หรืออยากที่จะได้ผลมากกว่าเดิม เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเพิ่มเติมที่ทำให้คุณสามารถทำ Dream Board ได้สำเร็จจริงๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากให้คุณอะทำอีก สอง บอร์ดเพื่อเพิ่มจาก Dream Board ที่คุณมีคือ SuccessBoard SuccessBoard เนี่ยจะเป็นบอร์ดที่ทำให้คุณเนี่ยเอาสิ่งที่คุณเคยทำแบบไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าคุณจะทำสิ่งนี้ประสบความสำเร็จอะสามารถเป็นจริงได้ในอดีตของคุณน่ะเอารูปพวกนั้นน่ะมาแปะในบอร์ดนั้นด้วย ที่ทำให้คุณน่ะสามารถเตือนใจตัวเองได้ว่า ในวันที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จได้อะแต่คุณก็สามารถทำมันได้แล้วอะบอร์ดที่สามที่ผมอยากให้คุณเพิ่มไปอะนอกจาก Dream Board แล้วก็ Success Board ก็คือ Junk Board ผมเปรียบไปว่าสมมติว่าในหัวคุณมันเหมือนไม่ได้อะที่มันพันไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากแก้จากจุดไหนปมไหนก่อนดีอะแต่ Junk Board เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้คุณเนี่ยค่อยๆ ดึงออกมาทีละปมว่าคุณมีอะไรที่ทำให้คุณยังผัดวันประกันพรุ่งอยู่ หรือคุณมีความเชื่อจำกัดอะไรที่ทำให้คุณยังไม่สามารถประสบความสำเร็จสักที คุณเอาเหตุผลต่างๆ คุณเอาความเชื่อจำกัดต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็แปะไว้ที่บอร์ด เพื่อทำให้คุณเนี่ยสามารถแยกทีละปมได้ แล้วก็ค่อยแก้ทีละปัญหาทีละปัญหา และทำให้คุณสามารถสำเร็จจากเป้าหมายที่คุณต้องการได้